ไม่อั้นจัดเต็มค่ะโรเซ่นะคะโคตระแพงค่ะกับการโปรโมทโซโล่ของเธอนะคะด้วยลุคเสื้อปาดไหล่สีแดงลายสก๊อตค่ะโดยเธอค่ะมีการมาบอกให้ทุกคนนะคะเตรียมพบกันกับเธอในรายการที่ชื่อว่า Release ทางช่อง YouTube ของ Blackpink ค่ะก็จะมีตอนของโรเซ่นะคะที่จะออกอากาศในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเวลาไทยนะคะก่อนที่จะปล่อย เอ็ม วี โซโล่ของเธอออกมาค่ะโดยในรายการค่ะก็จะมีการเล่านะคะถึง playlist ของเธอนะคะว่ามีศิลปินคนไหนค่ะมาร่วมงานด้วยบ้างนะคะและในอัลบั้มนี้ของเธอค่ะเธอใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้างอาทิเช่นนะคะมีอะคูเลเล่ค่ะแล้วก็มีฮาร์โมนิก้ารวมไปถึงกลองด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะเห็นเขาลือกันว่านะคะอัลบั้มนี้ค่ะได้โปรดิวเซอร์ระดับโลกนะคะอย่าง Jon Bellion ค่ะที่เคยร่วมแต่งเพลงนะคะให้กับ Maroon ไฟว์ค่ะมาร่วมโปรดิวเซอร์แล้วก็เขียนเพลง On the Ground ให้กับโรเซ่อีกด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีนะคะ Amy Allen นะคะที่เคยแต่งเพลง Adore You ของ Harry Styles ค่ะมาร่วมแจมอีกด้วยค่ะโอ้โหขนกันมาเพียบขนาดนี้นะคะเรียกว่า YG ค่ะทุ่มไม่อั้นนะคะที่เขาลือๆกันนะคะว่าใช้งบอาจยี่สิบสี่ล้านบาทเนี่ยก็คงจะไม่เกินจริงแล้วละมั้งเพราะขนาดนะคะฟังแค่ตัวอย่างค่ะก็ยังรู้สึกถึงความปังเลยนะคะแล้วก็เห็นเขาว่า On the Ground ค่ะก็จะมาในแนวเพลงเป็นป๊อปร็อกนะคะแล้วก็มีบางคนค่ะมีการแซวนะคะว่าเอ๊ะนี่อาจจะมาจากแรงบันดาลใจอันนี้ของโรเซ่หรือเปล่าแหมก็น้องแชงนะคะมักจะอยู่บนพื้นอยู่เสมอนะคะแต่ยังไงเธอก็สวยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะเพราะว่าคราวนี้ค่ะ YG จัดเต็มให้มากๆเลยนะคะดูหรูหราเลอค่ามากๆค่ะก็อย่าลืมนะคะมาติดตามผลงานของเธอค่ะในรายการที่ชื่อว่า Release นะคะในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะเวลาไทยค่ะในช่องของ Blackpink นะคะค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า